แพ้อีกแล้วอ่ะ
MVP
와
แม่แอน
ขอบคุณสวัสดี
แม่แอน แม่แอนอะไรนะ
On arena.
แม่
아리아.
อันอา อา ลี
On 아리아.
อาอาอูล่าเหรอ
아우라.
ขอบคุณ
ค่ะ
แม่แอนไอออร่าเอ็มพีแม่แอนขอบคุณนะครับ
มากค่ะ
แม่แอนเก่งมากครับแม่แอนคือที่แม่แอนสุดยอดแล้วครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับแม่แอนไอออร่า
Hi, shy too strong.
Speak
어? 뭐라고요, 뭐라고요, 누나?
강하다.
아, ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ GB ด้วยนะครับ
ทุกคน everyone all together MVP always thank you so much.
ขอบคุณพี่จี ขอบคุณพี่พัดแพงด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
Many people.
Thank you.
ซา you see concert me you okay?
응.
I sing a song good.
Sing a song good?
노래 어떻냐고 물어본 것 같은데요.
아,
콘서트 할 잘?
เก่งมากๆ 아,
You I
오빠의 콘서트는 너무 멋지고 노래를 너무 잘해서 놀랐습니다.
คอนเสิร์ตของพี่ชายฉันเจ๋งมาก และฉันก็แปลกใจที่เขาร้องเพลงได้ดีมาก
หล่อมากๆค่ะ
아, ใช่ใช่ใช่
หล่อมากๆ Twinkle
พี่ชาย
Twinkle.
ทุกคนจำไว้นะว่าพี่ชาย
슈 퍼스 타.
ทุกคนอย่าไป สร้างดงสร้างด้อมอะไรขึ้นมา
พุทธธรรมโมพุทธธรรมโมพุทธ
พุทโธธัมโมใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นนะครับ ทุกคนใจเย็นพุทโธธัมโม
พุทธธรรมโมพุทธธรรมโมสบายสบาย
โอปป้าโอปป้า
오빠,
yeah you like โอปป้า
오빠,
you like โอปป้า
난 오빠.
ว้าวสวยสวย
โอปป้าโอปป้า
오빠, sing a song amazing.
Okay, it's my song.
เอาซื้อมาซอง
Both. This song.
แต่ถอยออกมา ตัดใจให้ได้สักครั้ง พี่จะร้องเพลงให้ฟัง ตั้งใจฟังอายแน่เด้อ บทเพลงเพลงนี้ฉันเขียนกวีขึ้นมาเพราะเธอ ตั้งใจฟังแน่เด้อ
ตอนแรกก็พี่ว่าจะไม่สนใจเท่าไรแต่ปาที่ไหนทำไมชอบกันมัน No.
บางครั้งคำแปลไม่ตรง แฟนก็เรียกโอป้า no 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 โอป้าโอป้าเป็นพี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชายโอป้า
yeah โอป้าพี่ชาย
Yeah.
พี่ชาย
yeah
Song amazing.
โอป้าคือพี่ชายอยู่นาน
นะ
You understand พี่ชายโอป้า
พี่ชายโอป้า
My sister.
โอ ป้า
My sister me. I love my sister.
Okay, I'm a Shani is talking about what? Shani is talking about. Casanova.
아, 카사노바?
เจ้าชู้เจ้าชู้
아, really?
Yes, Atom is เจ้าชู้
그러면 now 카사노바 뺀 오빠.
Casanova.
No. No Casanova.
카사노바.
No, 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 no. No Casanova.
카사노바 오빠.
โอป้าน่ารัก
오빠 나라 카사노바.
โอป้าน่ารัก
오빠 나랑 망마카.
ดีมาก sister น่ารักเหมือนกัน me too.
ขอบคุณค่ะ
Good boy, good boy, yes.
Good boy.
I'm good boy.
I'm a good boy.
จริง
I'm a good boy.
<laughs>
He's a baby guy. Good boy.
ไซตามะ
Baby guy.
good boy.
I'm a real man, superhero. Good boy, yeah.
귀여워.
เขาบอกอะไรนะ กระชุ่มกระชวยหัวใจ อยากทุกคนอย่าเพิ่ง
What?
คิดอะไรแบบนั้นครับ ผมตื่นมามีคลิปเต็มฟีดมาก เบิ้ลซออาเบิ้ลซออา อยากจะบอกว่าแล้วก็มีทั้งกลุ่มที่แบบ มีทั้งกลุ่มที่ชอบแล้วก็กลุ่มที่พูดว่าเดี๋ยวเขามาหลอกมันนั่นผมแบบ ผมอ่านดูแล้วผมก็ทั้งแบบทั้งใจฟูแล้วก็ทั้งใจเสียด้วยก็เลยไม่อยากให้ทุกคนแบบ อย่าคิดอะไรเยอะแบบนั้นครับ บางทีการใช้ชีวิตในเรื่องของธรรมชาติสำคัญสุด ผมชอบความเป็นธรรมชาติของไซตามะ แล้วก็วันที่ผมได้เห็นซออา ผมก็รู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบ น่ารักซออาน่ารักซออาเป็นคนที่ยิ้มสวยแล้วก็พูดเก่งดูร่าเริง น้องไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนแบบเหมาหรือว่ารวมอะไรจนแบบน้องรู้สึกว่า บางทีกลัวแบบคนที่ไม่ชอบไปถล่มอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ทุกคนค่อยๆติดตามน้องให้กำลังใจน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ You understand I speak? เราคือมิตรภาพที่ดีต่อกัน You sister, I big brother.
Yes. พี่ชาย
You like พี่ชาย
Yes, I like.
You love พี่ชาย
I like.
You love?
Love.
You love?
Love.
อ้าวอ้าว
Why? Love me?
<laughs>
Hey, hey, sir.
Love you, Saitama. <laughs>
Choice, choice. Hey, home brother is Saitama choice.
Ah, really?
Choice, choice is a pick.
Ah, it's me?
Yeah.
You love big brother?
You love Big Boss or is Saitama?
You love big brother? You love big brother?
พี่ชาย
You love big brother?
Yes.
ออกไปออกไป Get out.
아니야, 사이타마트.
ออกไป
ใจเย็นๆพุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม
네.
Yeah.
ใจเย็นๆพี่ซอยในปอนอยู่ไปเลย เร็วไทยแดงเร็ว
Saitama, but you like Inhwa.
What?
No, I like Saw.
<laughs>
I like Saw.
카사노바. 트윈스 카사노바. ใช่ไหม คะ
Yeah, Saitama Casanova. Big brother, not Casanova.
Big brother to Casanova.
No. No.
Because Saitama say.
Big brother wants my heart.
Big brother เจ้าชู้
No เจ้าชู้
That's
No เจ้าชู้
เจ้าชู้
No.
That's really?
어.
Big brother no เจ้าชูโอ้
No doubt you 그럼
ไปสิ
이산푸드 1인카? 이산푸드?
But yeah, it's spicy.
น้องเว้นครับขออนุญาตถ่ายรูปด้วย
มาเลยครับพี่ชาย
ท่านรองเทคนิค
Hi.
ห้ามอบให้ด้วยครับ
โอ้ยินดีเลยครับ
ครับผม
ผมไม่ลองอยู่เทคนิคหลวงพ่อคูณครับอุตส่าห์มา ได้รุ่นเปิดวิไลเนาะ
Spicy. 아.
หลวงเสด็จ
Yes, Satu today 이산푸드 1인. So pet pet.
ไปสิ
But
มาเลยนะครับพี่ชาย
like up.
You like spicy? ซออา
I like but pet try. 저는 매운 걸 좋아하지만 잘 못 먹습니다.
You like Isan food?
Yes, 이산푸드 I like.
ฉันชอบอาหารรสเผ็ด แต่ฉันไม่เก่ง
โอเค Two. You like Isan food and you like burn?
I like. Yes, like. <laughs> 매워? Are you pet?
매워요, 누나.
매워?
네.
거기서 뭐해? <laughs> 뭐해?
아.
So, pet?
아.
วันมา
아,
남, drink, 남, 남, 꿀꺽, 꿀꺽, 꿀, 남.
ล้อเล่นล้อเล่น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นล้อเล่นล้อเล่น ทุกคนจะได้สนุก Very people online he like you
Oh no. 오빠 슈퍼스타.
โอเธอหวานเจี๊ยบ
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 Yeah.
What เมื่อวานมันเกิดซออาเหรอ Happy birthday to you.
No. <laughs> No happy birthday.
시가 시가 many many 시가 Who birthday brother who birthday?
เขาก็มีคนบอกว่ามันเกิด คุณจะรู้ไหม
Who birthday? Who birthday?
네.
Why? 누구 어떤 여자 생일이야?
ใช่ค่ะ
เจ้าทู
Who another girl birthday?
อ๋อโอเค ไม่ใช่ no birthday
No birthday. My birthday December 21.
อ๋อ Subscribe
Yeah.
โอเค good
ขอบคุณนะคะ It's me 300 followers. So congratulations party.
อ่า
<laughs>
Friend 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 birthday.
ของใจ
PK
you follow one
อ่าอ่า yes ขอบคุณมากครับ
Follow 300.
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ทุกคน everyone ไซตามะ yeah ขอบคุณครับ thank you so much.
Thank you so much. <laughs> 와.
Water water.
정말 잘 드신다.
หิวมากครับ ทั้งวันเพิ่งกินข้าววันครั้งแรกเนี่ย ตอนกลางวันไม่ได้กินอะไรเลย นอนมาในรถ No, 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 no.
อ่า class
Do you like spicy?
Yeah, I like spicy.
Oh.
I like spicy. I like Isan food. I like Thai food. I believe food.
Oh.
PK 22 everyone ใจเย็นๆใจเย็นๆพุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม เพื่อนจู who invite?
I like ส่งจริงๆ โครงการหาแฟนให้เบิ้ลเนี่ย